สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะ โดนๆ จะได้มาพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> อ่ะ เช้านี้มาจิบกาแฟกันเด้อพี่น้องเนาะนะครับ จะได้กระชุ่มกระชวยก่อนที่จะลุยงานต่อไป ซึ่งกาแฟก็มีหลายยี่ห้อหลายชนิดหลายประเภท ทั้งแบบสำเร็จรูป ทั้งแบบให้มาชงเอา กับทั้งแบบเป็นกระป๋องเย็นๆ ก็มีนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ชาวทุ่งได้ตัวนี้มาพี่น้องนะครับ เขาบอกว่ากาแฟขี้ชะมดว่าซั่น หมายถึงว่าตัวชะมดเนี่ยมันไปกินเม็ดกาแฟแล้วมันขี้ออกมา แล้วเฮาจั่งเอามาชงอีกเทื่อหนึ่งว่าเถาะ <laughs> เอามาเฮ็ดกินอีกเทื่อหนึ่งนะครับ <coughs> แล้วรสชาติก็รู้สึกว่าดีอยู่พี่น้อง หอมๆ กินบ่คือกาแฟทั่วไป มันจะกินเฉพาะ แล้วก็รสชาติก็กลมกล่อมว่าเถาะ ก็บ่ฮู้ว่าชะมดมันกินอีหยังเข้าไปแน่เนาะ <laughs> ชะมดนะครับพี่น้อง เป็นสัตว์อยู่ในจำพวกเดียวกับอีเห็นนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับ อันเนี้ยตัวของเขาเป็นจังซี่ <laughs> ตามรูปนี่ ตัวนี้เป็นมาจากเวียดนามนะครับพี่น้อง เป็นกาแฟขี้ชะมดเวียดนามของเวียดนามนะครับ <coughs> เบอร์ 1 บ่ได้นี่ ซึ่งจริงๆ แล้ว <coughs> กาแฟขี้ชะมดนี่เป็นกาแฟที่มีราคาแพงที่สุดในโลกนะครับ แก้วหนึ่งเนี่ยครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยว่าถ้าเป็นของแท้เด้อนะครับ แก้วหนึ่งบ่ต่ำกว่า 500 บาทขึ้นไปนะครับ ถึง 1,500 ต่อแก้วว่าเถาะ ต้องมีเงินจะได้กิน หรือถ้าเป็นเม็ดกาแฟขี้ชะมดที่เป็นเม็ดอยู่นี่นะครับ ยังบ่ทันชงนี่ก็โลหนึ่งก็เกือบแสนครับ แต่อันนี้ก็ซื้อมา 100 กว่าบาท ก็บ่ฮู้ว่าชะมดแท้บ่เนาะ <laughs> ของแท้ต้องไปเก็บมาจากในป่านะครับ ป่าที่เป็นป่ากาแฟแล้วชะมดมันกินแล้วไปขี้ไว้ อันนั้นของแท้ว่า แต่ซุมื้อนี้มีการนำชะมดหรือนำอีเห็นข้างลายนี่ล่ะ สัตว์อยู่ในตระกูลในจำพวกชะมดนี่มาเลี้ยงแล้วก็เอากาแฟให้กินเป็นอาหาร เอากาแฟเม็ดกาแฟสุกนี่ ที่ยังแดงๆ นี่เนี่ยให้ชะมดกินเป็นอาหาร แล้วก็ขี้ออกมาแล้วก็เก็บเอาขี้มันมาเฮ็ดเป็นกาแฟขาย <coughs> ต้นกำเนิดมันจริงๆ สำหรับกาแฟขี้ชะมดเนี่ยพุ้นละมาจากทางอินโดนีเซียพี่น้อง <coughs> ทางเกาะสุมาตรา มีมาโดนแล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมาเนาะ <laughs> แต่คราวที่มีการล่าอาณานิคม ล่าเมืองขึ้นนะครับ อินโดนีเซียก็เป็นเมืองขึ้นของฝรั่ง ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ ทางฮอลแลนด์ <coughs> พอได้อินโดนีเซียเป็นเมืองขึ้นแล้วเขาก็เข้ามาควบคุม มาดูแล มาครอบครอง เห็นว่าเกาะสุมาตรานี่เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมต่อการปลูกกาแฟ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของฮอลแลนด์ในคราวนั้นนะครับ ราคาสูงนะ ก็เลยนำกาแฟเนี่ยเข้ามาปลูกอยู่เกาะสุมาตราอยู่อินโดนีเซียนะครับ โดยจ้างคนพื้นเมืองให้เป็นผู้ดูแลสวนกาแฟว่าเถาะ แต่มีกฎเหล็กอยู่ว่าห้ามเก็บกินเด็ดขาด เมื่อหมากกาแฟสุกห้ามเก็บกิน บ่ให้กินเลย คันฮู้ว่ากินเนี่ยผิดกฎ โดนลงโทษว่าซั่นนี่ ชาวพื้นเมืองก็ได้แต่ปลูก ได้แต่ดูแล ได้แต่เก็บขายให้เขานะครับ <coughs> เขาบ่ให้กิน เก็บไปก็เลียปากรวบๆ ไปอยากว่าเถาะ ก็ขืนบอกว่ากินได้ว่าซั่น ห้วย บ่พอขายแน่นอน มันสิเมี้ยนเบิด <laughs> ด้วยความอยากแฮงว่าซั่น เอ๊ะ จะได้เนาะสิได้กินว่าซั่น บังเอิญไปเห็นนั่น ขี้ของสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งมีหลายอยู่ในเกาะสุมาตรา นั่นก็คืออีเห็นข้างลาย หรือชะมด <coughs> ที่จริงอาจจะเป็นคนละประเภทอยู่ดอก แต่ว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันว่าซั่น มันไปกินหมากกาแฟสุกแล้วมันไปขี้ไว้ บ่ให้เก็บกินอยู่ต้น เอาอยู่ในขี้ชะมดนี่มันก็ได้ซั่น เลยเอาเม็ดกาแฟที่ชะมดมันขี้ออกมาหั่น ไปล้างๆ เอาขี้มันออก แล้วก็เอาเม็ดกาแฟน่ะมาคั่ว ซิมเบิ่งรู้สึกว่าแซ่บแฮงว่าซั่น อู้ คักว่าซั่นเด้ <laughs> ฝรั่งมาเห็นบัดนี้ ฝรั่งเจ้าของสวนกาแฟมาเห็น ว่าสูลักกาแฟกูมาส่งกินบ่ บ่ซั่น ไปเก็บเอาอยู่ในป่าพุ้น จักแม่นอีหยังบุมากินว่าซั่น ขี้ออกมาก็เลยเห็นมันยังเป็นเม็ดกาแฟอยู่ ก็เลยเอามาลองส่งเบิ่งเลย แม่นบ่ กูซิมดูซั่น ฝรั่งว่า <coughs> คันฮู้ว่าสูลักจากสวนกูตายโลด ฝรั่งมันมีความชำนาญในเรื่องรสของกาแฟ ถ้าเก็บจากต้นหรือกาแฟสด มันจะฮู้เลยว่ารสจังซี่เก็บจากต้น พอดีมันซิมปั๊บเข้าไป ห่วย บ่แม่นเว้ย แซ่บกว่าอันอยู่ต้นเว้ย <laughs> กาแฟหยังเกาะ กาแฟขี้อีเห็นนี่แหละ ซั่นว่า ก็มีการพัฒนามาตั้งแต่พุ้นล่ะ เป็นกาแฟขี้ชะมดเด้อบาดนี้นะครับ ซุมื้อนี้นะครับ ได้มีการต่อต้านจากอิหยังก็ละ กลุ่มอนุรักษ์สัตว์ กลุ่มพิทักษ์สัตว์นะ องค์กรพิทักษ์สัตว์ว่าซั่น เขาว่าการเลี้ยงกาแฟขี้ชะมด หรือการเลี้ยงชะมดเพื่อเอาขี้กาแฟนี่ เป็นการทรมานสัตว์ว่าซั่น เพราะว่าเอาชะมดหรือเอาอีเห็นมาขังรวมกันไว้หลายๆตัว ซึ่งผิดจากธรรมชาติที่เขาเคยอยู่ แล้วก็อาหารที่ให้กินก็ให้กินตั้งแต่กาแฟ บ่ให้กินอย่างอื่น เฮ็ดให้ชะมดหรืออีเห็นข้างลายนี่ขาดอาหาร หิวโซ ตายนะครับ ซุมองค์กรพิทักษ์สัตว์นี่รับบ่ได้ว่าทรมานสัตว์ผิดจรรยาบรรณว่าซั่น <coughs> เพราะว่า <coughs> ถ้ากินแต่กาแฟอย่างเดียวนี่ ซึ่งบ่ได้กินอาหารอย่างอื่นเลยเนี่ย แน่นอนล่ะการเจริญเติบโตของมันก็บ่ดี อาจจะมีการออกสำรวจฟาร์มชะมด ฟาร์มอีเห็นที่ใช้เลี้ยงเพื่อผลิตกาแฟชะมดครับ ปรากฏว่าเห็นหลายตัวที่หิวโซ บางตัวก็โบกตาดำ เพราะว่าให้กินแต่กาแฟบ่ได้นอน กาแฟดีด <laughs> เต้นหน้าเต้นหลังอยู่เบิดคืน กาแฟขี้ชะมดมาเนี่ย แต่ส่วนที่ชาวทุ่งได้มาก็บ่ฮู้ว่าแท้คือจั่งใดนะครับ เขาบอกว่าถ้าของแท้จริงต้องเก็บจากป่าเนี่ย อันนี้ก็บ่มั่นใจ มันขี้ชะมดว่า จะว่าได้ขี้ลิง <laughs> นะครับ อ่ะ นะครับ เอามาเว้าปันพี่ปันน้องฟังความเป็นมาของกาแฟขี้ชะมด ซึ่งเป็นกาแฟที่มีราคาแพง ชาวทุ่งลองแล้วก็แซ่บอยู่นะครับ กินบ่คือกาแฟทั่วๆไปเนาะ กินเฉพาะของเขานะครับ อ่ะ เช้านี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับกาแฟเนาะพี่น้องเนาะ กินเพื่อความสดชื่น มีคาเฟอีน <coughs> อ่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ